จากนิวยอร์กค่ะนี้จูนจะเข้าไปเอาเอกสารที่โรงเรียนค่ะ
วัน
เลยขอแวะเดินเล่นแถวนี้ก่อน เดินผ่านร้านเลโก้ เราเข้าไปดูกันค่ะ จูนชอบเล่นตัวต่อมากๆเลยค่ะทุกคน ของเยอะมากเลย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ นี้เป็นเลโก้มือเทพีเสรีภาพค่ะ มีความมีไฟวิบวับด้วย เลโก้เทพีจิ๋วและตึก Empire State ค่ะ ตรงนี้เขามีให้เลือกเองด้วยค่ะ ว่าเราอยากได้แบบไหน เลโก้มังกรก็มาจ้า คือมันน่ารักมากทุกคน ราคาก็แรงไม่แพ้กันเด้อ เลโก้คือไม่ใช่สำหรับแค่เด็กนะคะ จริงๆ ผู้ใหญ่หลายๆ คนเขาก็ชอบเล่นกัน เป็นของสะสมได้ด้วย และตอนนี้ก็เป็นช่วงอีสเตอร์นะคะ นี่รูปกระต่ายกับแครอท อันนี้เลโก้ซานตาคลอส มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน คือแบบมันมีหลายแบบมาก นี่คือแฮร์รี่พอตเตอร์จ้า พอดีเลยช็อปแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จังหวะนี้เพลงเฮอร์ไมโอน้องต้องขึ้นแล้วเด้อ ใดๆคือคนเยอะมาก นี่ขนาดวันธรรมดานะคะ จูนคิดว่าคนจะไม่เยอะ เราเข้าไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านี้เป็นช็อกโกแลตกบจ้า
ตรง
แฮร์รี่พอตเตอร์นี่คือตลอดกาลจริงๆทุกคน คือแบบไม่รู้จะผ่านไปอีกสักกี่ปี ทุกคนก็ยังรักแฮร์รี่พอตเตอร์ จริงๆแล้วจูนก็ไม่ใช่ big fan แฮร์รี่พอตเตอร์นะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดจูนมีโอกาสได้ไปอังกฤษสักครั้งหนึ่งจูนก็อยากที่จะแบบไปตามรอยแฮร์รี่ไปดูสถานที่ต่างๆที่เขาถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะ และอันนี้คือกระเป๋าสะพายนะคะ ราคาอยู่ที่ 75 ดอลลาร์ค่ะ และนี่คือเฮอร์ไมโอน้องจูนจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูชุดกันค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลย ดิฉันก็จับมาทาบแล้วหนึ่ง ราคาอยู่ที่ 100 ดอลลาร์ค่ะ หรือประมาณ 3,000 กว่าบาท มีเพื่อนๆทักมาถามจูนนะคะว่าจูนมาอเมริกาได้ยังไง มาถูกกฎหมายหรือเปล่า จูนมาด้วยวีซ่า J1 Au Pair ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันจูนจบโครงการแล้ว เลยต่อวีซ่าเป็น F1 เป็นนักเรียนได้ปีกว่าแล้วค่ะ เดินเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวจูนเข้าไปเอาเอกสารที่โรงเรียนแล้วค่ะ นี่เลยจูนได้มาแล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้จูนด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ